ใส่มือโอ้ยอย่าสิอย่าลาสิมามามา
นายธีรยุทธ์นี่เป็น
แต่ไม่ใช่
ลูกชายผู้ตายและเป็นน้าของผู้ต้องหา
ไม่ขอเล่น
เขากลัวหนูลูกเขากลัวหนูหนูจับเขาดีๆเขากลัวหนู
มา
นี่ลูกมาล้างมา
พี่เราพี่กลม
อุ้ยโนโน่โนโน่ขนขนเขาหลุดเลยลูก
ไหนไหน
นี่ไงที่พื้นเนี่ยขนเขาหลุดเลย
ไหนอะไหนอะ
นี่ไง
ไหน
นี่ไง
คนดูวะคนดูวะไหม
โน่ไปทำร้ายเขาหรือเปล่าลูก
เห็นไหม ไม่ใช่อะไรนะ
รักนกเปล่า
ไปไปมาคุยอะ
หนูรักนกเปล่า
เนาะมาสิมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าได้อย่า
เขาอยากไปหาหนูแล้วเขาอยากไปหาหนู
อย่าอย่าอีอะไร
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยลูกอยู่เฉยเดี๋ยวเขากลัวอยู่เฉยอยู่เฉยลูกเขาไม่ทำร้ายหนูเขาไม่ทำร้ายหนูเขาแค่เดินเล่นเฉยเฉยอย่าอย่าทำร้ายเขาอย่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 าทำร้ายเขาอย่าทำร้ายเขาลูกเขาหายยัง
ยัง
หนูก็แกล้งแกล้งแกล้งเดินไปเอ้านกนกนกฝูงไปไหนอะ
น้องอะไรอ่ะน้องอะไรอ่ะ
มันคิดว่ากรงนกไงเขามันเข้าผมแล้วไม่ไม่เขาเขาไม่ทำร้ายหนูเขาไม่ทำร้ายหนูเขาเล่นกับหนูลูก
น้องอะไร
เอาวาง
เขาทำร้ายหนูลูกเอ้ยเขาเอาเอาไว้ออกให้ไว้ออกให้อะ